ยน้องอุ้มมี่น้องอุ้มมี
กด่กดหนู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 กด
น้องอุ้มมี่ ช่วงเนี้ยแมลงวันที่บ้านเราเยอะเยอะอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปหาที่กำจัดแมลงวันอยู่นะน้องอุ้มมี่นะ
หนูไม่ไหวแล้วไปกันเล่น
<laughs> เข้ามาเข้ามาเล่นเกมไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองเป็นแมลงวันพี่นึกว่าเราเป็นคนตีแมลงวันซะอีก โอ้ยวี วีวีวี แมลงวันอุ้มมี่อยู่ไหนวะ <laughs> แมลงวันอุ้มมี่
พี่แอนหนูไม่ไหวแล้วนะหนูจะกลายเป็นหนูจะลองเป็นแมงวันเองว่ามันจะยุ่งยากขนาดไหน
อะไร โอ้ ฉันจะกินเลือดอ๋อเราต้องไปหาเลือดแบบนี้เหรอเลือดแบบนี้เหรอ
ไม่รู้
นี่ไงเลือดใช่ปะ
อืม
อ๋อนี่ไงเลือดแบบนี้แล้วเราก็กด กินเลือด เหรอ หรือยังไง
ส่งเลือด
อ๋อเราเราต้องไปเอาเลือดมาเติมในนี้หรือเปล่าใช่ปะ
อืม
ไปหาคนใช่ปะ
นั่งนานไม่รู้เรื่องอะไรเลย
วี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 
เรากินกันเราเป็นแมงวัน เราไม่ใช่แมงเราไม่ได้เป็นแมงวันนะเว้ย แต่จริงเราเป็นอะไรรู้ไหม
อ๋อนี่ไงคน เป็นไงเราได้เลือดมาแล้วโอ้ตาย <laughs> กินเลือดมันกินเลือดมันดูดเลือดมันเลยเอือ เอือ
สรุปเลยเรากลายเป็นมดซะเอง
แมลงวันเว้ย
หื
นี่ดูดูดเลือดดูดเลือดอ่ะ
ความพยายามความพยายามอย่างสูง
ฉันฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันจะดูดเลือดแกเอือเอือ พี่แกจะฆ่าฉันตลอดเลยเหรอเนี่ย
เกิดใหม่ยัง
เกิดใหม่แล้ว
เดี๋ยวไปช่วย
ฉันได้เลือดไม่ถึงร้อยหยดเลย
หนูได้มาพันหยดแล้วน่ะ
ไหน มั่วยังไม่ได้เลย
<coughs> เดี๋ยวไปช่วยไอ้ยุงอันนี้ก่อน อืม
เออฉันดูดเลือดเขาได้แล้ว ผมมีพี่เกาะพี่ดูดเลือดเขา อ่ะอย่าตีฉัน
มีเทคนิคคือติดอยู่บนหลังคา เน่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  ขอเลื่อนหน่อยนะนูต
ไปดีกว่าโอ้แล้วพี่ก็จะเอาเลือดมาเก็บไว้ตรงนี้นี่เองอ๋อรู้แล้ว เอาเลือดที่เราดูดได้อะมาเก็บไว้ตรงนี้เออ แบบนี้ อืมเลือดเจ้ามนุษย์คนนี้มันช่างอร่อยจริงๆ
ถึงแม้จะเค็มปลาร้าไปหน่อย
ใช่แล้วข้าจะกินเลือดมนุษย์คนนี้หาดีกว่าว่าเจ้ามนุษย์อยู่ที่ใด เรียบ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 
พี่อย่าเพิ่งอยู่ในห้องนั้นก่อนเดี๋ยวอุ้มตามเดี๋ยวอุ้มไปหา
เรียบเรียบเรียบ พี่หาเจ้ามนุษย์ก่อนเจ้ามนุษย์อยู่ที่ไหน
นี่นี่นี่หนูอยู่นี่ พี่แอนไม่เห็นหนูอ่ะพี่แอนไม่สนใจเด้อ
วีวี
เจ้ามนุษย์คนนั้นไปไหนกันนะฉันต้องไปดูดเลือดฉันเป็นยุง
ยำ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 วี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 
หนูเจอมนุษย์แล้ว ตรงไหนวะ มนุษย์น่าจะอยู่ข้างนอก
โอ้ยกินแต่ตีแต่กูนี่แหละเนาะไอ้เจ้ามนุษย์บ้าอ้าอ้า นี่เจ้า
ดูเป็นตัวอย่างดูเป็นตัวอย่างไหม
นี่เจ้าจะกิน
นี่แน่กัดกัดว่าหนูกัดตรงไหนรู้ไหมหนูกัดตรงหัวนม
เจ้าจะกินข้าตลอดเลยเหรอ
อ่า
เจ้ามนุษย์เอ้ยเจ้ามนุษย์ว่าเจ้ามนุษย์
หนูฆ่ามันแล้ว
วี วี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 
มันฆ่าหนูหนูจะไปเอามันคืนหนูจะเอาคืน มามา เพื่อนเล่ามาให้หน่อยจะเอาคืนมัน มันฆ่าหนู
ว้าโอ้โห มี่ดูเจ้ามนุษย์คนนี้ดิตีพี่หลายรอบแล้วเนี่ย พี่ได้กินเจ้ามนุษย์แค่ไม่กี่รอบเองอะ
หนูกัดมันแล้ว ไม่ต้องห่วงหนูกัดมันแล้วนะ อ้าเอือ
นี่แน่พี่กัดแล้วยำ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 
หวานไหมหวานไหม
ว้าได้พลังเต็มร้อย
เราต้องช่วยกันนะโอเคปะเราห้ามต่อสู้กันตอนนี้ใครชนะ
โอ้อุ้มดูดิเย้ทีม ยุงชนะตึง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 เดี๋ยวสิเราหล่อมากเลย
กินบะคอน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราได้เป็นยุงอ่ะ
อืม
อืม ฉันกลับมาเป็นยุงอีกแล้ว
เขาอยู่ไหนฉันต้องไปตัดเขาก่อนนะ นั่นไง แล้วฉันกัดเขาไม่ได้ ฉันกัดตรงหัวไหล่เขา
พี่กัดแล้วพี่กัดแล้วพี่อยู่เลือดแล้ว ว้าวเอาเลือดไปเก็บ
เก็บไว้ในถังนะ
เอาเลือดไปเก็บไว้ในถัง นี่ฉันเก็บเลือดแล้ว อืม
เนี่ยเรามาช่วยกันเถอะเราอยู่นู่นอยู่นี่
ตามหายุงนั่นดิตามหาคนนี้ดีกว่า
คนนี้เขายอมให้เรากัด หนูกัดตรงจักรแลเขา
ดูดิ
เนี่ยหนูกัดตรงจักรแลเขา
พี่ก็กัดใกล้ๆกับอุ้มนี่แหละ
ไปกัดเตียงน้ำก่อน
อร่อยอร่อยอืมเลือดคนนี้ช่างอร่อยจริงๆไป เราไปเก็บไว้
คนนี้เขายอมให้เรากัดแบบฟรีๆเลย เนี่ยเห็นไหม อืม
เขาไม่ตีเราเลยอ่ะ
เป็นเลือดที่หอมหวานมาก
เอ้าชนะแล้ว
เขาออกแมปแล้วว่ะ
อร่อย อร่อยเกี่ยวอะไรกับอันนี้ <laughs> พี่แอนกับน้องอุ้มกินป๊อปคอร์นอยู่นะคะ
ละ
ฮึบ
ใครจะได้เป็น
ฮึบ ฮึบฮึบโอ
โอ้ย้เกือบเกือบแล้วพี่แอนเกือบไปแล้ว
ย
ถ้าพี่แอนเป็นหนูจะกัดพี่แอน
ดูดูอุ้ยเขาสวยอ่ะเขาสวยอ่ะ กัดคนสวยนี่แหละคืองานถนัดของข้าเอาข้ามาเกิดในห้องน้ำเหรอเนี่ย
ใช่เราเล่นแมปเราเล่นในแมปห้องน้ำ นี่ไงแม่สาวสาวโหแม่สาวเล็กกว่าประตูอีก
เอาแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงประตูเล็กๆนี่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> น่ารักอ่ะ
แต่เขาหมัดแรงมากเลยนะเขาตีหนูไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยอ้า
ตีแล้วโอ้โหเอ็กซ์มอลเล่
เขาตีไว้มาก
อืมตีค่อยทำไมอีบ้า
ไม่ไม่น่าชมว่ามึงสวยเลย พี่อันเล่ามาหนูจะกัดมันนี่นะ
โอ้ย บ้าเอ้ย
กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วเอ้ย ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมให้เรากัดเลยอะทำไงดีอะ
พี่กัดเขาได้แล้ว
อือหือ ล่อไว้ล่อไว้หนูจะกัดมัน
เอาเลือดไปเก็บ
พี่อันล่อไว้ให้หน่อยผมจะกัดมัน
เอาเลือดไปเก็บไว้ในแคปซูล
อืมอร่อย นัวมากเลยอะหวานหวาน ล่อไว้หน่อยจะกัดมันจะกัดมัน
โอ้ย เขาตีพี่แล้วเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย ไปกัดผู้หญิงกันเถอะ เอื้อ อือหือ ไม่เป็นไรข้าเป็นยุงที่ทนทานแม้จะกัดข้าข้าก็ไม่ยอมแท้ยอมแท้ ไม่มีทางที่ข้าจะยอมแท้ ข้าไม่ยอมข้าจะกัดข้าจะกัดกัดเอื้อ เดี๋ยวเลือดหยดเดียวตายแล้ว ข้าจะกัดเจ้า ผู้หญิงบ้าเอื้อ อือหื
พี่อันไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
อ แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ย่า ย่าเอาจะเฮีย ย่า
พี่อันเล่าไว้นะจะจัดการมัน
โอ๊ย
หนูดูดเลือดได้แล้วก็บ้าแล้วแล้วหนูมาติดตรงนี้นะประเด็นนะพี่อันหนูติด กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยเขาตีพี่อีกแล้ว
นี่จะหนีไปไหนโอ้ยตัวผม แม่สาวน้อย เธอไม่รอดแล้วล่ะ
มึงจะเดินถอยหลังไปไหนเนี่ย
ไม่ เธอมาให้ยุงกินซะ เอื้อ เป็นสาวน้อยเธอไม่บอบบางที่เธอว่าไว้เลย
กัดได้แล้วกัดได้แล้ว ฉันจะกัดแกฉันจะกัดแกฉันจะกัดแก ย่า
<laughs>
เอาเลือดเอาเลือดเลือดไปเก็บเอาเลือดไปเก็บ ก่อนฉันจะตายอ้าวอีเหี้ย เอาเลือดไปเก็บเอาเลือดไปเก็บ
ไม่เอาหนูทำอะไรผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ผู้หญิงคนตัวนี้เขาแบบเป็นอะไรไม่รู้เขาตีแต่หนูเขาไม่ตีคนอื่นเลย
เอาเลือดไปเอาต่อไป ไปกัดผู้หญิงคนนี้ฮ่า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 
เราหนีไม่พ้นหรอกหนูล่อไว้ให้พี่อันรีบกัดเลยแล้วหนูล่อไว้ให้
มันใช้เวลากัดยาวนาน
เอื้อ เมื่อกี้พี่แอนเห็นนกอะไรบินไปไหม
ไม่เห็น
หนูล่อไว้ให้
กัดได้แล้วกัดได้แล้ว
ล่อไปล่อไป แล้วมันต้องตีแต่หนูมันมันไม่ตีนะ ล่อไว้อุ้มหน่อยอุ้มจะกัดมัน
เอาเลือดไปเก็บเออเหนื่อย ฉันเหนื่อยบินแล้ว
โอ้มันฆ่าแต่หนู มันเหมือนจะต่อยกับหนูละ
เลือดเราใกล้เยอะแล้ว อ๋อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดการผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้เขาทำร้ายหนูหนูบาดเจ็บมากตอนนี้
กัดได้แล้ว
ตอนนี้เธอไม่รอดหรอกนะ เอ้าทำไมมันตีแต่หนูทำไมมันตีโดนแต่หนู
ต่อไปต่อไปเอาเลือดไปเก็บเอือ
ได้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 
โอ้โหอะไรวะเนี่ยขี้เหรอ นี่
พี่อัน
หืม
ทำไงอ่ะ หนูบินจนหลุดแมป
หนูไปไหน หนูไปไหนแล้วลูก
หนูบินลงมาข้างล่างหนูก็หลุดแมป
บินขึ้นมาดิบินขึ้นมา
ไม่ได้ละ
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว เออลงไปลงไปเอออย่างนั้นแหละลูก
พี่อันจัดการให้หน่อยมันทำร้ายหนูมันตบหนูไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
บินขึ้นไป บินขึ้นไปอีดอก ข้าเหนื่อย เอาเลือดไปเก็บโอเค ไปกัดคนต่อ การเป็นยุงมันช่างเหนื่อยเหลือเกิน ข้าไม่เคยรู้มาก่อน
จะขาดเลือดไปเป็นเวลามาก
โอ้ยอย่าตีค่อยให้ค่อย
หนูชอบตีหนูอ่ะหนูยังฆ่าเขาไม่ได้เลยเขาไม่เป็นไร
ให้ค่อยกินเจ้าเดี๋ยวนี้นานกินได้แล้วฮ่า
การมันเลยมัน
ในที่สุดข้าก็กินเจ้าได้ฮ่าข้าจะเอาเลือดไปเก็บ เอาเลือดไปเก็บ
ท้ายข้าก็กินเจ้าได้ถึงแม้ข้าจะกินได้แค่หัวเข่าก็ตามเถอะ
ยำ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 ทำไมเราไม่ชนะผู้หญิงคนนี้สักทีผู้รวมพลังสิวะเจ้ายุงเจ้ารวมพลังสิโอ้
รวมยังไงอะ
กัดผม
เมื่อกี้หนูไปกัดหัวเข่า
เอาเลือดไปเก็บ พวกเราต้องช่วยเหลือกัน
นี่ผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ว เฮ้ยหาทางเพิ่มเขามีถังฉีดอันเนี้ย
ข้า เก็บเลือดแล้ว ฉีดอะไร
เขามีถังฉีดลั่นเขามีเขามีถังฉีดกันยุงอ่ะ
จริงเหรอ
เออ เป็นไงล่ะครับ
ผู้หญิงคนนี้ไปไหนแล้วอะ
หนูนี่อยู่หนูจมกองเนี่ย อ่า ขาวมาก
ข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมข้าจะหลบ ใต้ซอกหลืบ
ตัดขา
อย่า อย่าฆ่าแมลง ก็สู้ข้าไม่ได้ <laughs> ตายอีกแล้ว อย่าฆ่าแมลงเหรอ ข้าไม่ยอมข้าจะกัดเจ้า
ต้องให้เพื่อนคนอื่น
ข้าไม่ยอม
ต้องให้เพื่อนคนอื่นมาล่อมันถึงจะทำได้
แพ้ ข้าไม่ยอมข้าจะกัดเจ้ากัดตีนนี่เออโดนเตะ ข้าคอยบ่ยอมข้าจะกินแกหน่อย อีนักสอบปีบมึงจะกัดกูเหรอ
เขาไม่ชื่อซอปีเขาชื่อเบลล่า
เออ ค่อยบ่อยากตายแล้วค่อยหนีก่อนเด้อ
อย่าทำไมพี่ชาวไว้เอือ พี่อันหนูไปด้วย
อีบ้าดิตีแรงมากเลยอะ ทำไมเราไม่หาผู้หญิงคนนี้คือปะ
อีกนิดเดียวเขาจะชนะเขาจะเราจะชนะเขาแล้ว
เออ เออเออ
กินผมก็ได้
กัดได้แล้วกัดได้แล้ว
มันกัดได้แล้วมันกัดหัวเขาพี่อันดูดิพี่อันพี่อันดู มันกัดพี่อันกัดอะไรอ่ะมันกัดหัว
กัดตีน
<laughs> มันกัดหัว
เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดไปเก็บก่อน
จุดจุด จุดที่ใส่เลือดมีแค่จุดเดียว
อือ
เหรอ
แต่ก่อนจุดใส่เลือดเยอะมาก
ห้าจุดใส่ห้าคนเนี้ย ถ้าเลือดเขาครบปุ๊บอะให้เป็นสีแดงครบใช่ไหม มนุษย์ล้มลง มนุษย์ล้มแล้วเรารีบสวบมนุษย์ เออขนาดมันล้มมันยังสวบเราเลย นี่แน่เออ
เอาเลือดไปเก็บ
จะไปไหนจ๊ะน้องสาว มันไม่ไหวน้องมันไม่ดีดูนี่กัดแขน กัดเอานิ้วมือแกมาฉันจับนิ้วมือแก
ไป บินอยู่ไหนแล้ววะผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ว
เขาอยู่ซอกเดิมอ่ะ
แกอยู่ในซอกนั้นหรือ
อ๋อแล้วมันก็ตีทุกคนรัวๆเลยมันไม่พักเลย
เอาซอกไหนวะ
ก็ซอกที่มันเป็นสีหน้าพี่อะน่ะ ไม่น่าซอกนั้น
ซอกข้างประตูอ่ะโอ้ยมันกลับมาที่เดิมอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
มันไปอยู่หน้าประตูแล้วเนี่ย
มาอยู่ใกล้ก้อนขี้นี่เอง
ไม่เทคนิคก็คือต้องต้องทำต้องทำด้านหลังมันอะหรือทำตรงหัวมันอะมันถึงจะไม่รู้ตัว
โอ้ยมันตีกูรัวๆเลยนะ
<laughs> มันไม่พักให้เราเลย กินไหม
ไม่กิน
ไม่มีอารมณ์
ว้า มันเห็นพี่ว่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งรอด แล้วคนหนึ่งต้องจวบ
พี่อยู่ด้านหลังมัน
เออไม่แล้วเนี่ย น้องกัดอะไรกัด
เอาเลือดไปเก็บก่อน โอ้ย
มันตีหนูรัวๆเลยอ่ะ อืมได้อยู่ตรงที่ดีตรงที่ กัดผมมัน
กันแล้วสองตัวเลยอยู่ข้างหลังมัน มันไม่รู้
บินชิ่งก่อนละกัน
การมันอีก
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง หนังสือมันต้องอ้อมหลัง นี่นะนี่นะนี่นะอ้า อืม อืม มันถึง นี่พี่แอนเล่าไว้ขอบคุณมากพี่แอนหนูหนูอยู่ใต้เสื้อมัน หนูอยู่ข้างใต้ผมมันแอบแอบ
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันเหรอ มันอยู่ข้างล่างแหละ แม่สาว ถ้าเราใส่ครบเราจะชนะ
โอ้ย อุตส่าห์อ้อมมาข้างหลังแล้วนะเนี่ย
ที่อันอีกเดียวเราจะชนะแล้วถ้าเราครบอ่ะ
ตีกูอีกแล้ว อีบ้า
มันเข้าไปในข้างใต้ถังขยะไม่รู้ว่ามันเข้าไปทำอะไรมันบ้าหรือเปล่า
อยู่ไหน หาไม่เจอ อีเหี้ยที่เดินขึ้นไปนี่อีกแล้ว ตกลงไปในนั้นละ
มนุษย์ล้มลงแล้วแดกมันเร็วๆมันล้มแล้วมันล้มแล้วต้องแดกมัน
แดกมัน
มันไปแล้ว มันเลือดมันก็เลยล้ม กินมัน
กินได้แล้ว กินได้แล้ว
หนูกินหน้าผากมันโอ้โหมันฆ่าหนูต่อหน้าต่อตา
เลือด เลือด เลือดเต็มแล้ว โอ้ย
นี่เนี่ยกินกินหัวมันกินหนังศีรษะมัน
เดี๋ยวข้าจะไปเก็บไอ้นี่ก่อน ยุงชนะ พวกเรายุงรวมพลัง เย้ น้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง TikTok ของพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย โอเคนะคะ ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ